สวัสดีตอนเช้าครับ คอนเทนต์ที่สองครับวันนี้ ก็ คอนเทนต์เมื่อวาน เพื่อนสมาชิกก็ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะหลายคนก็ทักมาถาม รายละเอียดหลังไมค์นะครับ การเลี้ยงนกเนี่ยสิ่งสำคัญคือ แต่งนก ให้ เข้ามือนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ วันนี้คอนเทนต์ที่สองจะพูดถึงเรื่องของการแต่งใจนกนะครับ ซึ่งมันจะต่อเนื่องจากเมื่อวานนะ สิ่งสำคัญในการเลี้ยงลูกนกเนี่ยก็คือ ก๊อปเพลง แล้วก็แต่งใจให้เล่นนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญหลายๆคนก๊อปเพลงแล้ว ได้เพลงที่คุณภาพนกร้องเล่น ร้องดี แต่พอเวลา จะเล่นนะนก หัวจิตหัวใจไม่ดีนะครับ แน่นอนในเรื่องของนกเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องของเหล่าหรือว่าต้นสายนะครับ มันก็ไม่ต่างจาก ไก่นะครับ ถ้าเหล่าดีนะครับ เชิงดีเหล่าดี คุณภาพก็ดี อันนี้ที่ในในกลุ่มคนเพาะนกก็จะพูดถึงเรื่องของต้นสายนะคำว่าต้นสายนี้ไม่ได้หมายถึงเจ้าของนะ หมายถึงคุณภาพสายเลือดนะฮะคุณภาพของพันธุกรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ สำหรับนก การเลือก เอามาทำต้นสายเลือกเอามา ทำ สารตั้งต้นเนี่ย เราต้องเลือกคุณภาพที่ดีก่อนอันอันนั้นคือสิ่งสำคัญอันดับแรก แต่หลังจากนั้นเมื่อเราก๊อปเพลงติดแล้วนะครับเมื่อเรา ได้ของคุณภาพดีมาแล้วเราจะทำยังไงต่อยอดจากคุณภาพของเขาเนี่ย ให้เขาเก่งนะครับ ได้นกพื้นฐานดีสำนวนดีแกนเสียงดีแล้วก็ พ่อแม่พันธุ์เป็นสายที่ดีมาแล้วเนี่ย ใช่ว่าลูกจะเก่งเหมือนพ่อแม่นะครับมันก็ขึ้นกับ สองสิ่งอย่างน้อยๆนะขึ้นข้อหนึ่งเลยขึ้นกับการเลี้ยงของเจ้าของนกในการที่จะแต่งนกให้เก่ง กับอันที่สอง ขึ้นอยู่กับ ตัวนกเองที่ นกตัวนั้น มันจะใช้การได้ดีหรือไม่ดีนะครับ ใช่ว่าพ่อแม่เก่งและลูกจะเก่งทุกตัวใช่ว่าพ่อแม่เป็นแชมป์และลูกจะเป็นแชมป์นะครับ แต่ว่าเราสามารถ ฝึกเขาได้นะครับฉะนั้นในวันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของ การฝึก นกแต่งใจนกนะครับสิ่งสำคัญอันดับพื้นฐานเลยคือการแต่งใจนะฮะ เพราะว่านกเนี่ยไม่ว่าจะสำนวนดีแกนเสียงดีถ้าใจไม่ดีนะครับ เอาไปทำอะไรก็ลำบากนะครับ นกสายเลือดที่ใจดีบางทีโตมาใจไม่ดีก็มี เราสามารถเลี้ยงนกให้ใจเสียได้เลี้ยงนกให้ใจดีได้เลี้ยงนกให้สู้ได้เลี้ยงนกให้ไม่สู้ก็ได้นะครับมันสามารถทำได้การเลี้ยงที่ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกวิธีจะทำลายอนาคตของนกนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการแต่งใจนกนะครับ ลูกนกเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นยากนกแฟนซีมันจะไม่เหมือนกับนกดำตรงที่ว่านกแฟนซีเราต้องแข่ง ตอนที่เขาอายุน้อยๆนกปีเดียวสองปีสามปีเราก็แข่งแล้วแต่นกดำนกทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเอามาเล่นกันก็คือนกห้าปีขึ้นนะครับดังนั้นพอนกมันห้าปีขึ้นเนี่ยสิ่งที่ช่วยเขาได้ก็คือว่า ความแกร่งในเรื่องของประสบการณ์ อายุเนี่ยทำให้กระดูกมันแกร่งแล้วมันก็ หัวจิตหัวใจในการต่อสู้มันก็ไม่ค่อยกลัวนะนอกจากตัวที่ใจมันไม่ดีจริงๆแต่อย่างนกแฟนซีเนี่ย น้อยตัวที่จะเล่นได้ในขนแรก แต่บางตัวก็เล่นได้แต่ทีนี้เล่นได้ก็เล่นไม่ดี เล่นไม่สุดฉะนั้นวันนี้จะพูดถึงเรื่องการแต่งใจการแต่งใจนกเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการก๊อปนกและเลี้ยงลูกนกและปั้นนกขึ้นราวแข่งนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ อาอาการของนกใจไม่สู้เนี่ยเวลาเข้านก มันจะไม่เอาเลยไม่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 สู้ หรือ ขั้นที่สองก็คือสู้แต่สู้สู้ถอยถอยสู้ไม่ยืนนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะปั้นนกเป็นนกแข่งได้ถ้าอาการเขาเป็นแบบนี้ นกเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยเขานะครับฝึกฝนเขาได้ด้วยวิธีเหล่านี้ก็คือ เราจะต้องมี มันจะเป็นหลักการเดียวกันกับการ แต่งนกติดคู่เมื่อวานที่ที่ทำไปคลิปแรกนะฮะ แต่งใจสำหรับนกติดนกคู่มันหมายถึงนกที่เก่งอยู่แล้วสู้อยู่แล้วแล้วมันถอดใจออกไปพร้อมไปติดตัวเมียแล้วก็ดึงใจกลับทำให้เขาเลิกวอกแวกไปหาตัวเมียแล้วก็กลับมากลับมาสู้เหมือนเดิมแต่สำหรับนกแต่งใจลูกนกเนี่ยนะครับคือนกมันมีใจไม่เต็มร้อยเราแต่งเพื่อที่จะให้ใจเขาแกร่งขึ้นเนี่ย แต่ใช้หลักการคล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือต้องมีนกคู่ซ้อมนะครับต้องมีนกคู่ซ้อมนกคู่ซ้อมต้องเป็นนกยังไง นกคู่ซ้อมก็คือเป็นนกที่สู้บ้างไม่สู้บ้างนะครับ แล้วก็ สู้แล้วถอยสู้แล้วถอยเนี่ยจะทำให้นกตัวที่เราอยากแต่งเนี่ยเขามีใจฮึกเหิมอยากจะกดอยากจะอยากจะสู้เพราะเขาเหมือนมีความมั่นใจว่าเขาสู้ตัวนี้แล้วเขาชนะแน่ แต่ถ้าเราเอานกที่แกร่งเกินไปเข้าไปซ้อมเนี่ยเขาจะโดนกด และทำให้เขาถอยใจยิ่งจะเสียนะครับอย่างที่ผมบอกว่า แต่งนกเนี่ยแต่งให้ใจดีก็ได้ แต่งให้ใจเสียก็ได้ ถ้าคุณเอานกแก่ๆนกแกร่งๆเกินตัวเขามากดเขาเขาจะ drop เลย แล้วเขาจะใจเสีย แล้วพอทีหลังมาสู้ตัวอื่น เขาจะไม่สู้เพราะเขาจะขาดความมั่นใจในการที่จะสู้ เขาจะเกิดความกลัวนะครับ ความจำในทางที่เป็นลบว่าเขาสู้ไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องช่วยเขาให้เขามีใจห้าวหาญฮึกเหิม คือเอานกที่สู้บ้างไม่สู้บ้างไปให้เขากด พอพอ พอตัวเนี้ยตัวนกคู่ซ้อมเนี่ยสู้มากๆเราต้องดึงออก ให้อีกตัวหนึ่งกด เทคนิค ข้อหนึ่งนะครับ เอานกที่สู้บ้างไม่สู้บ้างไปให้เขากด พอเขากดได้ เขา มีอาการที่เหมือน จะกด และตัวนี้สู้ถ้าพอเห็นว่าใกล้เคียงเสมอเราต้องยกออก ให้ตัวนี้อารมณ์ค้างนะครับ ให้ตัวที่เราอยากแต่งในอารมณ์ค้าง แล้วหลังนั้นสักพักหนึ่งเอาไปล่อใหม่ให้เขากด และวิธีการล่อต้องตั้งระยะก็คือให้นกตัวที่เราอยากแต่งอยู่สูงกว่า ให้นกตัวที่เราเอาไปเป็นคู่ซ้อมเนี่ยอยู่ต่ำกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูในในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่เข้าไปให้ดูว่าระยะของความสูงต่ำแล้วก็ระยะเวลาในการเข้าไปแต่งใจเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ หนึ่งก็คือเอานกที่สู้บ้างไม่สู้บ้างไปให้เขากดสองลักษณะการเอาไปล่อไปไปซ้อมเนี่ยต้องให้นกคู่ซ้อมเนี่ยต่ำกว่านกที่เราต้องการแต่ง ระยะที่ยืนให้เขากดได้นะครับ และอย่างที่สามก็คือ อย่าเอาไป ประกบหรือล่อนานเกินจนตัวนี้สู้จนเบื่อแล้วแล้วทำให้เขารู้สึก เหมือนกับเขาไม่อยากสู้ต่อ มันจะทำให้เหมือนทุกอย่างมันจบไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่อง เราให้เขากดจนกระทั่งพอเขากำลังคึกๆมาก ต้องถอดออกในขณะที่เขาลงค้าง ทำอย่างนี้วันหนึ่งสัก สามสี่ รอบ สามสี่ รอบนะครับ รอบหนึ่งประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ ย้ายย้ายบ้างนะครับเอาเรียบเรียบเคียงเคียงซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ และให้ตัวนี้เขามีอาการสู้ตลอดเวลาอย่าให้เขาสู้จนเขาถอดใจนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ไปแขวนไกลๆเดี๋ยวเขาจะคึกทำอย่างนี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะ ใจเราจะเห็นเลยว่านกตัวที่เราต้องการแต่งเนี่ยใจเขาจะมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแรกๆจะสู้แค่นาทีแล้วเลิกหลังๆมาจะสู้นาทีครึ่ง หลังๆมาจะสู้สองนาทีหลังๆมาสู้สามนาทีต่อไปพอนานๆเข้าเขาไม่กลัวใครละ แล้วเขาจะสู้ทุกตัวทั้งแม้กระทั่งตัวที่เขาเคยไม่สู้นานๆไปเขาจะสู้ ข้อควรระวังก็คืออย่าเอานกตัวที่เขาแพ้เนี่ยไป เป็นตัวล่อเพราะว่า จะกลับกันคือเขาจะกดนกตัวที่เราจะจะฝึกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูคลิปนะครับว่า จะ ล่อในลักษณะแบบไหนผมมีนกตัวหนึ่งนะครับ นกตัวนี้อายุแค่หกเดือน จากที่นกที่ไม่ค่อยสู้นะครับเข้าประกบไม่ค่อยสู้เลยผมตั้งประกบ สู้บ้างไม่สู้บ้างเดี๋ยวนี้ผมแต่งมาได้ประมาณสัก ครึ่งเดือนแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผลจากการแต่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สิ่งสำคัญคือต้องให้นกที่เราแต่งเนี่ยอยู่สูงกว่านะครับ แล้วนกที่เราเอามาเป็นคู่ซ้อมเนี่ยให้อยู่ต่ำกว่า ให้เขากดนะฮะ นี่คือวิธีการแต่งใจนกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมแต่งมาพักหนึ่งแล้วแล้วก็ใจก็เริ่มดีแล้วแต่เนี้ยเอานก ที่แกร่งๆเข้าไปได้แล้วหลังๆมาเขาก็สู้หมดแล้วครับ นี่คือวิธีการนะครับผม เนี่ยเขาจะเริ่มร้องครับ ลองทำดูนะครับผม หลักการง่ายๆครับระยะให้ห่างอยู่ประมาณนี้ให้นกคู่ซ้อมต่ำกว่านะครับ และพอเขา สู้ดีๆเราก็เอาออกครับ จะเห็นว่าเขาร้องครับ ใจเขาจะมาเรื่อยๆทำอย่างเงี้ยครับ นี่คือวิธีการแต่งใจนกครับ พอเขาเบื่อตัวหนึ่งเราเปลี่ยนตัวอื่นบ้างครับสลับกัน ครับก็ได้เห็นภาพไปแล้วนะครับผมเห็นคลิปไปแล้วที่บิดาทำให้นะครับ วิธีการก็ทำไปตามที่บอกว่าระยะของนกที่เราเอามาเป็นคู่ซ้อมเนี่ยต้องให้อยู่ต่ำกว่าและก็นกที่เราจะต้องการแต่งให้อยู่สูงกว่า เอาไปล่อบ้างนะครับแล้วก็พอเขาสู้เขาอะไรเราก็ออกนะครับเนี่ยเขาจะอารมณ์ค้างเขาจะ แบบ จะมีอาการ เรียกหาการต่อสู้ อันนี้เป็นเรื่องของการแต่งใจนกนะครับ และเวลาเราเอาไปแต่งเนี่ยอาจจะใช้นกหลายตัวก็ได้นะครับตัวนี้พอเขาเริ่มเบื่อเราเปลี่ยนออกเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับเปลี่ยนหน้าใหม่ ทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เขาจะชินกับการสู้นะครับแล้วพอใจเขานิ่งแล้วเขาจะไม่กลัวตัวไหนนะ ต้องแต่งใจก่อนนะครับถ้าใจเสียคุณเอาขึ้นไปเล่นบนราวนกจะโดนกด แล้วทีหลังขึ้นยากครับ นกเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือหัวจิตหัวใจนะครับรองลงมาก็เป็นสำนวนอย่างที่สามก็คือแกนเสียงนะสามสิ่งหลักเนี่ยเป็นหัวใจเป็นเมนหลักเลยนะครับ หัวใจนะครับ สำนวนแล้วก็แกนเสียงเนี่ยสามอันนี้คือแกนหลักของนกเสียงทองนะครับ ก็ฉะนั้นลองไปแต่งดูนะครับใช้วิธีเหล่านี้ในการแต่งใจนกนะครับผม หลายคนที่เล่นนกดำไม่ประสบความสำเร็จมาเล่นลูกนก เพราะว่าแต่งใจลูกนกไม่เป็น การเลี้ยงลูกนกมันไม่เหมือนการเลี้ยงนกใหญ่ เลี้ยงนกใหญ่เนี่ยเรา การแต่งใจคือการลากเข้าซ้อมที่ราว แต่อยู่ที่บ้านมันสู้ร้องดิกร้องดิกอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับลูกนกเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่ที่บ้านเลยมันไม่สู้เลยครับที่บ้านแล้วเราต้องทำให้มันสู้ในบ้านก่อนพอมันสู้ในบ้านได้ดี เราจึงจะค่อยเอาออกสนามไปสู้กับตัวอื่นนะครับ และสิ่งสำคัญในการไปสนามก็มีอีกอันหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่าเวลาคุณไปสนามคุณเอานกตัวที่คุณแต่งไปเนี่ยคุณเอาคู่ซ้อมเข้าไปด้วยนะครับ เวลาคุณลากเข้าราวเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาคู่ซ้อมไป มันจะทำให้นกเนี่ยไม่มีคู่ซ้อมและไปเจอคู่ซ้อมตัวใหม่ที่เขาไม่เคยสู้ เขาอาจจะไม่สู้นะครับ ฉะนั้นเราต้องเอา คู่ซ้อมของเขาติดไปด้วย และพอเราเอาเขาขึ้นแขวนบนราว เราต้องเอาคู่ซ้อมไปประกบ ให้เขาเล่นนะครับ เพื่อจะให้เขาชินกับตัวที่เขากด แล้วเขาจะเริ่มกดตัวนั้นที่ราว พอเขาเริ่มกดตัวนั้นที่ราว เราเอา เอาตัวนี้ออกไปแขวนค่อมกรงกับตัวอื่นของคนอื่นนะครับ เขาก็จะเล่นข้ามกรง เล่นข้ามกรงเขาจะสู้แหละ เพราะเขาจะสู้กับตัวนั้นนะครับ หลังจากนั้นเขาเริ่มจะแกร่งขึ้น ทำอย่างนี้หลาย ๆ ครั้งนะครับ เวลาซ้อมเนี่ยเราต้องเอาคู่ซ้อมไปด้วยเพื่อให้เขาไปกดที่เรา เพราะว่าเรามั่นใจว่าตัวนี้คือตัวที่เขาชนะแน่ แต่พอถ้าเราไม่เอาไปไปเจอตัวอื่นเนี่ย กดเขาแล้วบางทีเขาจะไม่มีตัวสู้นะครับ แล้วเขาจะเลิกสู้ นี่คือวิธีการแต่งใจนกเข้าราวนะครับผม เราก็แขวนปั๊บเปิดผ้าเอาคู่ซ้อมไปล่อล่อหน้ากรงเขาจะสู้ เพราะเขาเห็นตัวนี้เขากดได้เขาจะกดกด แล้วหลังจากนั้นไปแขวนไว้ข้างๆ เขาก็จะได้ยินเสียงแล้วเขาจะเลาะหาเลาะหาแล้วเขาจะลิกมั่งร้องบ้าง นั่นคือทำให้นกใจดีบนราวนะครับ พอเวลา เราไปแขวนทิ้งแล้วเราไปนั่ง เราก็จะแขวนค่อมกรงกับตัวอื่น ให้เขาเล่นข้ามกรงกันนะนี่คือเคล็ดลับวิธีการแต่งใจนกเข้าราวนะครับผมสิ่งเหล่านี้มันเป็นประสบการณ์นะครับ ไม่ได้ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้ ผ่านมาสองเดือนสามเดือนแล้วจะเข้าใจ มันใช้เวลานานคำว่าประสบการณ์เนี่ยสะสมประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจในการเลี้ยงนกแต่งนกเนี่ยสี่สิบปีในการเล่นนกเสียงทองมานะครับผม สิ่งเหล่านี้เป็นเคล็ดลับ เป็นวิธีการในการปั้นนกจาก ดินให้เป็นดาว จากลูกนกให้เป็น นกแชมป์นะครับ ฉะนั้นสายเลือดดีต้นสายดี ก็ต้องคู่กับฝีมือคนเลี้ยงที่ดีด้วยนกถึงจะ ไปได้ไกลนะครับ และจะเป็นนกที่มีมูลค่าสูงมีถ้วยรางวัลติดนะครับ เหมือนที่พี่น้องได้เห็นนะครับ ฝากไว้นะครับ ส่วนเรื่องอาหารถ้าจะใช้เลี้ยงนกอย่าลืมคิดถึงพี่เดียนะครับผม แบรนด์อาหารพี่เดียช่วงนี้นกถ่ายขนนะครับ ใครที่ต้องการให้นกถ่ายขนดี ใช้อาหารพี่เดียสูตรถ่ายครับดีแน่นอนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณที่อุดหนุนฟาร์มพี่เดียและอาหารพี่เดียครับผม สวัสดีครับ